สวัสดีครับ วันนี้เราก็ต้องบอกว่านี่คือเป็นโปรเจกต์ยักษ์โปรเจกต์ใหญ่ของบริษัทอัลฟาของเรานั่นก็คือตู้หยอดเหรียญกดน้ำอัลคาไลน์วันนี้เราก็มีพี่สาวอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่มีความสนใจในเรื่องของตู้ตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาศึกษาแล้วก็มาดูตู้จริงๆนะ อยากจะถามนะครับพี่ยาหน่อยครับ มองเห็นโอกาสอะไรตรงนี้ในตู้หยอดเหรียญกดน้ำอัลคาไลน์ครับ
พี่ยามองเห็นรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่ารายได้ที่ที่ที่เราเพิ่มขึ้นเนี่ย
อืม
มันก็เหมือนมาตั้งเฉยๆแล้วเรามีเงินเงินทุนเนาะแล้วก็อีกอย่างก็น้ำเนี่ยพี่มาดูแล้วว่ามีแคลเซียมร่างกายพี่ต้องสมบูรณ์เพราะว่าพี่ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เรื่องเรื่องร่างกายนะคะ
อ่า
วันนี้มาเนี่ยน้ำมีแร่ธาตุน้ำด่างอัลคาไลน์
อ่าฮะ
เป็นทางเลือกและก็ทางรอดสร้างรายได้ให้พี่ได้ด้วยนะคะ
พี่ยามาจากจังหวัดไหนเนี่ย
มาจากจังหวัดชัยนาทค่ะ
แสดงว่าพี่ยามองเห็นโอกาสตู้นี้จะไปอยู่ที่จังหวัดชัยนาทใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะพี่มองแล้วว่าในชัยนาทถ้าพี่เริ่มได้
<laughs> อืม
ตู้แรก
อืม
ยังไงพี่ก็ต้องมีรายได้ได้
โอ้โหนะฮะนี่ก็คือเป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งเนาะพี่ยาอยากจะฝากอะไรถึงคนที่ดูคลิปนี้แล้วอยากจะมีอยากจะครอบครองตู้นี้ฮะ
ค่ะ ค่ะฝากนะคะว่าถ้าท่านต้องการมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น ท่านมีทุนมีทำเล ตู้น้ำอัลคาไลน์ของเรานะคะเป็นน้ำด่างที่มีคุณภาพแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายทำให้เรามีรายได้
ครับ
รับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนแน่นอนค่ะ